เสียงคลิกของกรรไกรตัดผม ดังเหมือนเสียงหัวใจที่กำลังถูกตัดขาดจากสิ่งที่รัก ร้านตัดผมวินบาร์เบอร์ ย่านห้วยขวาง มือของลุงวินวัย ห้าสิบห้า ปี เคลื่อนไหวราวกับนักดนตรีบรรเลง คลิก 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 เสียงกรรไกรที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่มันคือเสียงของความฝัน ความภาคภูมิ และหัวใจ ลูกค้าในเก้าอี้คุณสมชาย วัย หกสิบ กว่า ผมหงอกขาวโพลน ลุงวิน วันนี้ตัดแบบเดิมนะ แค่ตกแต่งนิดหน่อย ได้เลยพี่สมชาย รู้จักกันมาสิบกว่าปีแล้ว รู้สไตล์พี่แล้ว สามสิบ ปีแห่งความผูกพัน ลุงวินเริ่มงานที่ร้านนี้ตอนอายุ ยี่สิบห้า จากช่างฝึกหัด มือสั่น สู่ช่างมือทอง เขาไม่เคยหยุดเรียนรู้ ไม่เคยหยุดเข้าใจมนุษย์ เพราะแต่ละหัว แต่ละชีวิตต้องการสิ่งที่ต่างกัน คุณอัด หน้าผากกว้าง ผมจะตัดให้เต็มขึ้น คุณเจษดา ผมหยิก ผมจะจัดทรงให้ลุคไม่ต้องเสร็จมาก น้องติ๊กจะแต่งงานเดือนหน้าต้องดูดีที่สุด ทุกคนเขาจำได้หมด เพราะเขาไม่ได้แค่ตัดผม แต่เขาใส่ใจ แล้ววันหนึ่ง ฟ้าผ่าลงกลางร้าน คุณแจ็คเจ้าของร้านใหม่วัย สามสิบสอง ปี หน้าตี๋ผมเซ็ตฉีดน้ำหอมเต็มตัว เดินเข้ามาพร้อมเอกสารและประโยคสั้นๆ ลุงวิน ผมมีเรื่องจะคุย สามเดือนที่ผ่านมากำไรลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกเขาสมัยนี้เขาไม่ชอบตัดกับคนแก่แล้ว แฟชั่นต้องการความสดใหม่ ไม่ใช่กลิ่นอายเก่าๆอย่างลุง ลุงนิ่ง มือวางกรรไกร หัวใจเหมือนหล่นไปที่พื้น เดือนหน้าผมจะให้ช่างใหม่มาแทน ลุงวางมือเถอะครับ ถึงเวลาแล้ว คืนนั้นยาวนานที่สุดในชีวิต ลุงวินนั่งมองมือของตัวเอง มือนี้เคยตัดผมให้คนเป็นพัน เป็นหมื่น แต่วันนี้ถูกบอกว่าหมดค่า กลับบ้านเจอป้าสุดาภรรยาที่ร่วมชีวิตมา ยี่สิบแปด ปี วันนี้หน้าหมองผิดปกตินะ เกิดอะไรขึ้นวิน เสียงลุงวินสั่นเครือ เขาว่าผมเก่า ไม่ทันสมัย ไม่มีใครอยากให้ตัดแล้ว สามสิบ ปี จบลงแบบนี้เหรอสุดา ป้าสุดาจับมือเขาเบาๆ วิน แล้วลูกค้าเก่าๆล่ะ เขาไม่ใช่แค่คนตัดผมนะ เขาคือเพื่อน คือครอบครัว ความเงียบปกคลุม แต่ไม่ใช่ความสิ้นหวัง มันคือการตั้งคำถาม สัปดาห์ต่อมา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ลุงวินเหรอครับ ผมสมชายนะ ผมไปตัดที่ร้านใหม่มาแล้ว ไม่เหมือนเลยครับ เหมือนหุ่นยนต์ ไม่มีความรู้สึก ไม่มีใจ แล้วเสียงต่อๆมา ลุงวิน ผมหายาก ลุงอยู่ไหน ตัดที่ไหนก็ไม่เหมือนที่ลุงเคยทำให้ ลุงเปิดร้านเองเถอะนะ เราจะไปหาลุง หนึ่งเดือนต่อมา ในซอยเล็กๆ ย่านมีนบุรี บ้านไม้เก่าๆ ถูกแปลงเป็นร้านตัดผม ป้ายเขียนด้วยลายมือ วินบาร์เบอร์ วันแรก คุณสมชายมาถึงก่อนเวลา คิวยาวตั้งแต่เช้า เสียงกรรไกร คลิก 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 ยังคงจังหวะเดิม แต่มันกลับเต็มไปด้วยพลังใหม่ ลูกค้าเก่ากลับมา ลูกค้าใหม่ตามเสียงลือ บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลิ่นน้ำมันใส่ผม กลิ่นแป้งเย็นๆ เหมือนร้านเล็กๆนี้ กลายเป็นบ้านหลังที่สองของทุกคน ลุงวิน คือช่างตัดผมที่ตัดด้วยหัวใจ ฝั่งร้านเก่า ว่างเปล่า เงียบสงัด คุณแจ็คเริ่มเข้าใจ สิ่งที่ไล่ออกไปไม่ใช่แค่ช่าง แต่เป็นหัวใจของร้าน ยอดขายตกอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าหายหมด เพราะอะไร เพราะความใส่ใจไม่มี เพราะประสบการณ์ขาด หก เดือนผ่านไป คุณแจ็คยืนอยู่หน้าร้านวิน มองลุงวินตัดผมอย่างชำนาญ ไม่มีความลังเล ไม่มีมือสั่น แต่มีรอยยิ้มลูกค้า มีเสียงหัวเราะในร้านเล็กๆ แจ็คเดินเข้ามา ลุงวิน ผมขอโทษครับ ผมผิดที่ไม่เห็นคุณค่าของลุง ลุงวินยิ้ม คุณแจ็ค ผมไม่เคยโกรธคุณเลย แต่ตอนนี้ผมมีร้านของผม มีลูกค้าของผม และมีศักดิ์ศรีของผม คนที่มีค่าไม่เคยเก่า ค่ำวันหนึ่ง ลุงวินนั่งคุยกับป้าสุดา รู้ไหมสุดา ตอนเขาไล่ผมออก ผมคิดว่าตัวเองจบแล้ว แต่วันนี้ผมกลับรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ ไม่ใช่แค่มือที่ตัดผมได้ แต่เป็นหัวใจที่ไม่เคยแก่เลย ทันใดนั้นเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เสื้อขาวเก่าๆ กางเกงขาสั้น ลุงวินครับ ช่วยตัดให้ผมหล่อหน่อย พรุ่งนี้มีงานโรงเรียน ลุงวินหัวเราะ ยิ้มอบอุ่น กรรไกรในมือดังขึ้นอีกครั้ง บางครั้งสังคมมองเราแค่จากอายุ แต่มองข้ามหัวใจ ความตั้งใจ ความใส่ใจ คนที่มีประสบการณ์ มีความจริงใจ ไม่เคยล้าสมัย และเมื่อคุณรักในสิ่งที่ทำ ทำด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่ฝีมือ เสียงกรรไกรของคุณจะไม่เคยเงียบ คลิก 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 เสียงกรรไกรของลุงวินยังคงดังต่อไป ไม่ใช่เสียงของคนแก่ แต่เป็นเสียงของความรักในงานที่ไม่มีวันเก่า